พระคาถาจินดามณีหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. จากนั้นให้ท่องคาถาบูชาครู Tamaṃ thaṃ pakāsento satthā āha i ma a vi ta u a mi ma sa namo. ตั้งจิตให้แน่วแน่และท่องคาถาจินดามณีหลวงพ่อกวยดังนี้ Cindāmaṇi saha koti sataṃ devānaṃ manussādevānaṃ amanussādevānaṃ samaṇī cittaṃ putrī cittaṃ āgacchehi paridevanti piyaṃ mama maṇi cindā pañca dānaṃ dāsā gomaṃ dāsī gomaṃ pilandassa namāmihaṃ. Sabbe janā bahūjanā mahācindā ehi buddhaṃ piyinjiyaṃ devamanussānaṃ piyo nāga supaṇṇānaṃ piyinjiyaṃ namāmihaṃ. Buddho so bhagavā, dhammo so bhagavā, saṅgho so bhagavā, indasanehā, brahmasanehā, iddhisanehā, rājādevī, maṇīrakkhaṃ piyaṃ mama, buddhasaṃmi na jālīti, พระ arahaṃ sabbalābhaṃ pasiddhi me. พระคาถาจินดามณีหลวงพ่อกวยเป็นพระคาถาชื่อดัง มีเรื่องเล่าเชื่อมโยงกับตำนานของไทย โดยเชื่อกันว่า เมื่อเผชิญปัญหาหรือมีเรื่องร้อนใจ สวดแล้วจะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรค เสริมดวงให้ผู้สวดประสบความสำเร็จและสมหวัง เปรียบดังแก้วสารพัดนึก ซึ่งคาถาจินดามณีมีหลายบทจากหลายเกจิอาจารย์ดัง สามารถเลือกสวดบูชาคาถาตามความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละบุคคล ที่มาของคาถาจินดามณีเรียกทรัพย์เรียกปลา เดิมทีคาถาจินดามณีถูกพูดถึงในตำราเรียนจินดามณี และในวรรณคดีเรื่องสังข์ทอง จากคาถาที่ตัวละครหลักพระสังข์ท่องมนต์เพื่อเรียกปลา ในขณะเดียวกันยังมีตำนานความเชื่อที่ว่า นางยักษ์ตนหนึ่งมีสามีเป็นมนุษย์ และได้มอบคาถาจินดามณีให้กับสามี เพื่อให้สวดอธิษฐานให้มีชีวิตมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จทุกประการ